เยอะนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งฟังไก่พูดไปเรื่อยๆนะคะยายเนียงแฟนเพจก็บอกว่าทานอิ่มแล้วนะคะพี่วาสนาบอกสวัสดีค่ะคุณไผ่สวัสดีคุณบุญชูก็ได้นะคะเวลา3 ทุ่มเนาะนะคะยายเนียงนะคะกอดน้องกีตาร์ค่ะนะคะน้องพี่กุลบอกสวัสดีน้องกีตาร์จ้านะคะนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะนะคะก็ตอนแรกคิดอยู่ว่า จริงๆแล้ววันนี้ พอดีไปเก็บเคลียร์รอบๆบ้านมาเนาะเปิดการจราจรสายใหม่ได้นะยายเนียงก็บอกทักทายนะคะสวัสดีคุณจิรพลนะคะพี่สุธีหรือประมาณบอกว่าเราได้ไปต่างสถานที่แล้วเนาะความสะดวกก็ไม่ค่อยจะมีนะคะแล้วก็ด้วยการที่ ไปคนเดียวนะคะขับรถเองสุขเนาะนะคะน้องนันทิยานะคะสวัสดีทักทายนะคะทุกท่านค่ะนะคะสวัสดีคุณองุ่นบาร์เบอร์นะคะสวัสดีค่ะคิดนะคะ คุณบุญชูทักทายกับน้องพิกุลนะคะสวัสดีครับผมนะคะคุณเจียมจิตนะคะทักทายเพื่อนๆจ้านะคะสวัสดีอาจารย์ป่าบ้านสมิงมนนะคะนะคะสภาพขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็พี่เทพถาปัดนะคะทักทายเดี๋ยวนะคะ พี่เทพถาปัดบอกเยอะนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งฟังไก่พูดไปเรื่อยๆนะคะยายเนียงแฟนเพจก็บอกว่าทานอิ่มแล้วนะคะพี่วาสนาบอกสวัสดีค่ะคุณไผ่สวัสดีที่จะเปิดค่าการเข้าถึงค่าการมองเห็นนะคะ ก็จะเป็นเวลาที่ สักประมาณ45นาทีเรามีกว่าเราจะได้มาถึงจุดนี้ได้นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะก็มาส่งกำลังใจให้กับเรานะคะคือพอเรารู้สึก การที่เราส่งกำลังใจเดี๋ยวจะ เลย เนาะจะนอนแล้วเหรอ <laughs> อะไรจะนอนแล้วโอ้โหนะคะพี่เทพถาปะบอกสวัสดีมีความสุขนะครับนะคะกับคุณปาลีไซเคิลด้วยนะคะคุณบุญชูบอกว่า สวัสดีทุกคนนะคะนะคะเยเนียงก็ทักทายกับเยไทยพี่เทพถาปัดก็ทักทายนะคะกับคุณหญิงสิริชัยเนาะสวัสดีมีความสุขนะครับสวัสดีคุณต้นตาตึงนะคะสวัสดีค่ะนะคะคุณหญิงสิริชัยก็ทักทายกับพี่จำเริญนะคะทาโน่นะคะที่มีมาให้นะคะ ก็เราก็คือจะเจอกันเมื่อตอนเช้านะคะไปทักทายกับพี่สอนแต่คือไม่สะดวกเลยนะคะรอบนี้ก็อาจจะเห็นว่าน้องมนแปลกไปเพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นนะคะวันนี้เนาะนะคะก็เป็นน้องมนคนเดิมนะคะ <laughs> แล้วก็ตรง love love มานะคะแล้วก็หัวเราะด้วยนะคะโอ้โหหลับเตลิดนะคะ สว่างดวงโตๆเหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์อย่างเงี้ยคือถ้าเห็นใกล้เห็นไกลนะคะอย่างนั้นก็แสดงว่าการเดินทางของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันเนาะนะคะแต่ว่าอากาศร้อนๆมากก็จะไม่ค่อยไหวอีกเหมือนกัน นะคะ ก็เลยไปเคลียร์พื้นที่นิดๆหน่อยๆเนาะเอาวันละเล็กคนหนึ่งนะคะสวัสดีจ้านะคะสวัสดีค่ะน้องนันทิยานะคะแก้วคำบง <laughs> จะอ่านนามสกุลก็ผิดทุกทีเลยนะคะสวัสดีค่ะแบงค์จิรพลด้วยเนาะนะคะขอบคุณน้องแบงค์มากๆเลยนะคะน้องแบงค์พ่อน้องเบสนะคะน่ารักน่ารักนะคะลูกชายน่ารักมากๆเนาะนะคะ ก็นะคะก็จะมี เนาะก็อย่างที่เรารู้ๆกันเนาะถ้าเกิดว่าเราได้รู้จักกันนะคะเราก็จะตั้งนานไม่ยอมไปอาบน้ำนะคะแล้วก็กว่าจะได้ออกจากบ้านนะ9 โมงกว่าเนาะก็มาคิดได้อีกทีอ้าวแล้วทำไมเราไม่แชร์น้องกีตาร์ไว้ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเจอกัน <laughs> เนาะทุกๆแทบทุกๆบ้านนะคะคือบางทีเราก็ยังงงๆเนาะนะคะไม่รู้อะไรส่งมาให้พบถาป่าบอกสวัสดีมีความสุขนะคะกับนัทปฐมด้วยนะคะคุณปารีไซเคิลนะคะบอกว่ามาครั้งแรกจ้านะคะขอบคุณมากๆถ้าอย่างมากก็คือจะเติมพริกนิดเดียวเพราะไก่ไม่ค่อยกินเผ็ดนะนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เราจะพิสูจน์ได้ว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ ก็เราก็จะต้องเขาเรียกอะไรนะคนเรามีหลากหลายหน้าที่ในแต่ละวันนะคะเพราะนั้นเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ครบเนาะนะคะพี่ว่ากับคุณฉลามชัยด้วยนะคะ น้องแบงค์จิตรพลสาธรก็ทักทายกับพี่จำเริญธรรมลงนะคะสวัสดีค่ะมาลงสวัสดีครับผมนะคะพี่สุธีนะคะลาตรีสวัสดิ์ฝันดีลาตรีสวัสดิ์แล้วอีอีนะคะคุณต้นตาตึงบอกส่งกำลังใจนะคะคุณบุญชูนะคะบอกสวัสดีครับผมนะคะกับเยเนียงด้วยนะคะแค่คนธรรมดาคนหนึ่งบอกเป็นไรคะพี่ไก่เป็นอะไรหมายถึงอะไรที่ไก่พูดได้นะคะไก่พูดได้แต่อาจจะแบบมันก็อาจจะแบบ ไปแบบเขาเรียกอะไรมันก็ไม่ต่อเนื่องไม่ไหลลื่นอะตรงเวลาที่จะสะดวกที่จะไปหาเพื่อนๆไม่เหมือนกันเนาะนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนเนาะที่มาส่งกำลังใจในวันนี้นะคะหมอรามบอกว่าคุณสตาร์จวดจวดไปเลยทักทายสวัสดีจ้านะคะกับแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเนาะนะคะคุณทีออนก็บอกสวัสดีค่ะพี่สาริกานะคะพี่สาริกาก็บอกสวัสดีทักทายจ้านะคะกับคุณเจียมจิตด้วยนะคะพี่สาริกาบอกสวัสดีบางคนวันนี้อาจจะเจอในเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะขรุขระไปบ้างนะคะแต่เพื่อนๆก็ยังอยู่ข้างๆนะคะเลยนะคะไผ่นะคะก็ทักทายกับคุณหนิงสิริชัยนะคะยินดีที่ได้รู้จักจ้าพี่นะคะก็จับไม้จับมือกันนะคะถ้าท่านไหนที่นะคะก็จะมี เนาะก็อย่างที่เรารู้ๆกันเนาะถ้าเกิดว่าเราได้รู้จักกันนะคะเราก็จะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็นะคะน้องมนก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเปิดบ้านเวลานี้นะคะเปิดบ้านเวลานี้เลยนะคะเพื่อตามไม่เห็นมาหลายวันละนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ท่านไหนก็ถ้าสะดวกก็คือแวะเข้ามาชมได้แวะมาเยี่ยมได้น้องบ่าวแอดบอกว่าผมกำลังจะเลิกงานครับได้เลยค่ะน้องบ่าวแอดขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันไปฟังเพลงเนาะนะคะน้องพี่กุลก็ทักทายคนหนึ่งนะคะสวัสดีจ้านะคะสวัสดีค่ะน้องนันทิยานะคะแก้วคำบง <laughs> จะอ่านนามสกุลเขาผิดทุกทีเลยนะคะสวัสดีค่ะกำลังใจให้กับพี่แต้มนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วเราก็คิดถึงพี่แต้มกันทุกคนเนาะนะคะก็อยากให้พี่แต้มได้นะคะลูกเรือเต็มเร็วๆเนาะนะคะกับพี่ถาปัดนะคะสวัสดีมีความสุขจ้านะคะน้องพี่กุลบอกกอดกอดจ้านะคะกับคุณบุญชูด้วยนะคะรักๆกอดๆกันไปเนาะนะคะเราเป็นคือเวลาที่พี่เทพไม่เปิดบ้านนะคะมันจะตรงกับวันพระทุกทีนะคะแกก็เลยเดาเอาเนาะนะคะ นะคะคุณดีออนก็บอกสวัสดีมีความสุขนะคะอาจารย์เทพนะคะพี่เทพถาปัดบอกสวัสดีมีความสุขนะครับนะคะกับคุณปาลีไซเคิลด้วยนะคะคุณบุญชูบอกว่าสวัสดีทุกคนนะคะเยเนียงก็ทักทายกับเยไทยไปก่อนนะคะ ก็เป็นแบบนี้ไปก่อน ก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะเย็นๆอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็น เวลาที่ทุกๆท่านนะคะทานเคลียร์นู่นเคลียร์นี่นิดนึงนะคะก็เราก็ได้ ประมาณว่าออกกำลังกายด้วยเนาะนะคะส่วนใหญ่แล้วก็เช้าๆก็คือจะไม่ค่ะคุณต้นตาตึงก็บอกสวัสดีทุกท่านนะคะพี่แทบถาปัดก็ทักทายนะคะกับพี่สุธีด้วยนะคะสวัสดีมีความสุขนะครับพี่จำร้อนมากเนาะนะคะร้อนมากๆวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ <laughs> เรียวนิดนึงนะคะ คือ พอไม่ได้ใส่แว่นแล้วความคมชัดของตัวหนังสือก็จะไม่ค่อยมีแล้ววันนี้ <laughs> นะคะ ก็พอเราได้ดีค่ะคุณหนิงสิริชัยแฟนเพจนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ก็เอาหนิงสิริชัยมาเดินกำลังใจให้กับพี่แต้มนะคะก็ส่วนใหญ่แล้วเราก็คิดถึงพี่แต้มกันทุกคนเนาะนะคะก็อยากให้พี่แต้มได้นะคะลูกเรือเต็มเร็วๆเนาะนะคะอ่อนตัวเริ่มนิ่มลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะมาต้องมาเติมใหม่นะเพื่อที่จะให้การขับเคลื่อนนั้นก็คือจะได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะก็ขอบคุณหมอลำมากๆเนาะนี้ช่วงเย็นอากาศค่อนข้างที่จะดีนิดนึงก็เลยไป เก็บนู่นเก็บนี่นะคะรอบๆบ้านนิดหนึ่งเนาะนะคะคือถ้านี้ก็อาจจะเห็นว่าน้องมนแปลกไปเพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นนะคะวันนี้เนาะนะคะก็เป็นน้องมนคนเดิมนะคะส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเจอกัน <laughs> เนาะทุกๆแทบทุกๆบ้านนะคะคือบางทีเราก็ยังงงๆเนาะนะคะไม่รู้อะไรส่งมาให้พบดีออนนะคะสวัสดีคุณพิกุลนะคะคุณเจียมจิตก็ทักทายนะคะคุณดีออนคุณดีออนดีออนดีออนนะคะสวัสดีจ้านะคะพี่สาริกาเดินนะคะบางครั้งมันก็เหนื่อยนะคะบางครั้งมันก็ล้านะคะเดินเดินไปบางครั้ง <laughs> เขาเรียกอะไรนะมันต่องมาก็คือจะเข้าไปนะคะไม่ค่อยได้เดินเหินหมายความว่าเราจะไม่ค่อยได้เดินไปหาเพื่อนเพื่อนที่เคยไปหานะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็นะคะน้องมนก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเปิดบ้านเวลานี้นะคะเปิดบ้านเวลานี้เลยนะคะเพื่อต่างเพราะนั้นคือเราจะต้องไปทำความเข้าใจที่ถูกต้องเพื่อที่จะได้มาใช้ในที่ถูกต้องอ่ะนะคะเพราะว่าที่พี่ไก่ทำนะคะแล้วก็แค่คนธรรมดาคนนึงก็ทักทายกับน้องพี่กุลนะคะสวัสดีนะคะน้องพี่กุลก็ทักทายกลับมาที่แค่คนธรรมดาคนหนึ่งเนาะธรรมดานะคะ ก็ทักทายกันเนาะนะคะ ท่านไหนที่ยังไปไม่ค่อยคล่องนะคะ การจราจรยังไม่ค่อยดีชูเปิดบ้านเวลาไหนบอกด้วยนะคะก็จะได้ไปกินน้ำกินท่านะคะ แวะไปนั่งพักเหนื่อยกันก็ยังดีเนาะอย่างเงี้ยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีไหว้สวยค่ะ เยเนียงแฟนเพจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเยเนียงนะคะ รักๆนะ <laughs> คือตอนนี้เป็นห่วงเยเนียง <laughs> นะคะ คือก็ไม่อยากให้ติดขัดอีกอ๋อยังมีพี่เทพอีกคนหนึ่งเพราะว่า เทพถาปัดนะคะนี่นะคะเพิ่งแต้มจะได้เปิดแล้วราคานะคะ ก็ตอนนี้เหลืออีกน่าจะประมาณ600ไหมพี่แต้มนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่แต้มเนาะนะคะพี่แต้มก็ทักทายกับดาวสตาร์นะคะ ทักทายค่ะเห็นเลยนะคะ มองหน้าจอมือถือไม่ค่อยชัดเจน <laughs> นะคะต้องมามองจอจะได้เปิดแล้วราคานะคะ ก็ตอนนี้เหลืออีกน่าจะประมาณ600ไหมพี่แต้มนะคะ ก็เป็นกำลังใจ